วันนี้ฝากชีวิตไว้กับตัวเองแล้วเดินต่อไปกับบ้านนพเก้านะคะบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องลุยฉันต้องทำต่อให้ฉันมีแม่ทีมที่ดีขนาดไหนถ้าฉันไม่โค้ชตัวเองฉันไม่มีทางสำเร็จวันนี้ถ้าฉันไม่ได้ออกมาทำฉันจะอยู่กับที่ เหมือนกับที่พี่พูดเมื่อกี้ว่ามีอีกร้อยพี่พรก็ไม่สำเร็จถ้าร้อยพี่พรไปโค้ชแล้วยังนั่งนิ่งอยู่กับบ้านวันนี้คนเป็นลูกทีมคุณหือคุณอือกับแม่ทีมไหมนะคะวันนี้แม่ทีมวิ่งคุณวิ่งตามแม่ทีมหรือเปล่าหรือว่าคุณคลานเป็นเต่าต้วมเตี้ยมไม่หือไม่อือเวลาเขาทักไลน์นะคะวันนี้ถ้ามีกลุ่มไลน์แม่ทีมบอกว่าสวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันแห่งความโชคดีวันนี้โพสต์ไลค์แชร์เชียร์เชิญนะคะนิ่ง เสมือนคนในนั้นเงียบกริบทั้งที่มีคนเป็นร้อยคนวันนี้เราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กันในไลน์หรือเปล่าเราไม่เคยอือนอห่อหมกกับแม่ทีมหรือเปล่า บอกตัวเองว่าฉันต้องสำเร็จฉันอยากสำเร็จฉันอยากสำเร็จแต่นิ่งแค่เขาทักไลน์เขากระตุ้นเราก็ไม่เดินตามเขาเขาวิ่งเราคลานมันไม่มีทางไปด้วยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แม่วิ่งฉันวิ่งแม่กลิ้งฉันกิ้งเหมือนกับที่น้องแกงบอกนะคะแม่ทำอะไรฉันทำมันจะไปด้วยกันเป็นพลังทวีคูณเราอยากมีทีมงานแบบนี้ไหมอยากได้แม่ทีมแบบไหนคุณทำตัวเองเสมือนเป็นแม่ทีมแบบนั้นไปเลยลูกทีมจะวิ่งเข้าหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ในจุดของลูกหรือแม่ทำตัวให้คู่ควรกับการเป็นลูกหรือแม่ ถ้าวันนี้ฉันอยากได้แม่ทีมที่โคตรเก่งทรงพลังฉันต้องทำตัวเองให้คู่ควรกับการได้แม่ทีมที่โคตรเก่งถ้าวันนี้ฉันอยากมีลูกทีมเยอะๆเข้ามาหาฉันเยอะๆแล้วพาฉันดันฉันไปถึงขอบฟ้าถึงฝั่งฝัน เราต้องทำยังไงบ้างกับลูกทีมวันนี้คุณจะอยู่กับใครก็แล้วแต่ลุยค่ะลุยลูกเดียวนะคะทำตัวให้มีคุณค่าจะเป็นแม่บ้านหรือเป็นใครเราสามารถมีคุณค่าได้ในตัวเองเปล่งแสงออกมาค่ะทุกคนเปล่งแสงออร่าของตัวเองออกมานะคะในวันที่พี่มาลงทุนมันก็เหมือนคุณละค่ะทุกวันนี้คุณได้โอกาสมากกว่าพี่มากมากกว่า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 เยอะมาก วันที่พี่เปิดพี่ไม่เคยได้10 55 45เหมือนพวกคุณเลยวันที่พี่เปิดพี่ไม่มีลูกทีมเลยวันที่พี่เปิดพี่ไม่ได้ชิมชาเลยแม้แต่สักมันจะนี่เห็นไหมสาธิตท่าด้วยนะคะทุกคนค่ะไม่มีใครเดินมากับพี่เลยนะคะพี่มีอะไรพี่มีแค่ความเชื่อมั่นในตัวเจ้าของแบรนด์นะคะมีแค่ความเชื่อมั่นในตัวสินค้าพลิกหลังกล่องปั๊บ9ชนิด เอามาไว้ด้วยกันปั๊บ18ชนิดไม่เจอสีสังเคราะห์ลุยนะคะแล้วความคิดในจิตใต้สำนึกที่มันบอกตัวเองว่าเฮ้ยเอาเงินไปไว้กับธนาคารได้ดอกเบี้ย8บาทแต่ถ้าวันนี้เอามาลงทุนกับนพเก้าลงเสร็จได้สินค้ามาถามว่าพี่มองสินค้าคืออะไรพี่มองเห็นสินค้าเป็นเงินค่ะคำนวณเลยว่าเฮ้ยกล่องละ300นี่1ลังมัน 30,000 ชัดๆนะคะมี10ลังก็ 300,000นะคะลงทุน 180,000ฉันมี10ลังกองที่บ้านนั่นมัน 300,000 ทำไปเรื่อยๆทำไปคนเดียวขายได้1กล่องฉันก็ได้กำไรแล้ว120 บาทนะคะได้มากกว่า8บาทที่ฝากธนาคารอีกถ้าใครคิดได้อย่างนี้ลุยค่ะแต่ถ้าใครคิดว่า ฉันจะเอามาลงทุนกับนพเก้าดีไหมหรือฉันจะต้องทำยังไงฉันไม่มีลูกทีมเลยฉันจะต้องคิดยังไงดีฉันจะขายได้ไหมวะแบบนี้ไม่ต้องเปิดเห็นควรว่าไม่ต้องเปิดค่อยๆเดินเป็น step เป็น step ไม่มีการบังคับไม่แบรนด์นพเก้าไม่เคยขอให้ใครมาเปิดบิลนะคะเราไม่ขอให้ใครมาเปิดบิลเพราะเราเชื่อว่า ถ้าเมื่อไหร่101จักรวาลขานรับค่ะถ้าเมื่อไหร่คุณคือผู้ถูกเลือกคุณจะมาเองคุณจะมาเองแล้วพอคุณมาเองปั๊บทุกอย่างจักรวาลจัดสรรค่ะเลข9จะหนุนหลังคุณทันทีเหมือนกับวันนี้ทำไมพี่มายืนจุดนี้นะคะพี่มายืนจุดนี้เพราะอะไรเพราะนี่ค่ะ คนข้างในบอกว่าเองเป็นคนเก่งลุงเองเป็นคนเก่งเองทำได้วันแรกๆพ่อกับแม่พี่ก็ยังไม่ได้ยอมรับหนึ่งพอเราทำให้ถึงจุดจุดหนึ่งทำให้ถี่ทำให้นานทำให้ถี่ทำให้ถึงทำให้นานทำให้คนที่ส่องชั้นมั่นใจ นั่นแปลว่าคนจะหลั่งไหลมาหาเรานะเพราะการตลาดปี 64 พี่พรลุยการตลาดทุ่มทุนสร้างยิงแอดยิงโฆษณา นะทุ่มทุนสร้าง ไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใครถูกไหมคะไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใครที่จะเติบโตได้ในบ้านนพเก้าคุณเห็นภาพให้ชัดไปเลยว่าคุณมีทีมกี่คนคุณจะเอาทีมกี่คนเพราะฉะนั้นวันนี้ลุยค่ะทำให้ได้ ทำให้ถี่ทำให้นานทำให้ถึงทำให้ถี่ทำให้นานพอแล้วไปรอกับผลลัพธ์นะคะที่หอมหวาน นะคะ